สวัสดีค่ะ โอ้ โอ้คิดถึงกันแรงไม่ได้เจอกัน1วัน ใจเย็นๆใจเย็นๆ โอ้คิดถึงแรงค่ะโอเค โอเคโอเค โอ้โอ้ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆไม่ปีนเสานะคิดถึงกันแรงแต่ไม่ปีน อ่า <laughs> คือ ไม่ได้เจอกัน1วันค่ะแม่แม่
ดูยับจ้า
<laughs> คุณนายโดสี
ดูเจ๊ก็ยับจ้า
ใจเย็นๆใจเย็นๆพอแล้วพอแล้วเออแม่แม่รักแม่โดรักด้วยแม่รักหนูนะก็รักหนูลูก โอเค รักกันแล้วรักกันแล้ว เออรักกันแล้วรักกันแล้วรักกันแล้ว ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆ <laughs> โอ้ยเนาะดูนะโมเขาขนองรับเขาขนองรับหลานเขานะคะเออน้องนางก็ขนองหาเพิ่งมาถึงยังไม่ได้ผูกอะไรกันเลย เออเออใจเย็นๆใจเย็นๆ เออเออเออใจเย็นๆใจเย็นๆ โอ้ <laughs> เอออาใจเย็นๆโอเค โอเคโอเคอ่ะพ่อจ๋าให้ใจเย็นก่อนเดี๋ยววิ่งไปชนเสาเดี๋ยวเจ็บแข้งเจ็บขาเอาเออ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  อ่ะใจเย็นๆใจเย็นๆนะโมใจเย็นๆ <laughs> รู้ว่าคิดถึงกันเดี๋ยวค่อยกอดกันเดี๋ยวผูกน้องนางก่อนนะคะเดี๋ยวกลัวน้องวิ่งไปชนนู่นชนนี่ค่ะแม่แม่ ดูล้อลองล่อกัน โอ้ยมาถึงก็ร้องหากันเลย <laughs> เออเอาเป็นสัญชาตญาณของช้างที่เขาติดกัน หมายความว่าที่เขารักกันนะคะแม่แม่อยู่ด้วยกันนะคะ โอเคน้องนางอยู่นี่แล้วลูก อ่ะใจเย็นๆใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆ <laughs> พอดี <laughs> เมื่อวานไม่ได้มาค่ะเมื่อวานเหมือนฝนจะตกเลยไม่ได้พาน้องนางมาหาแม่กับน้าเขานะคะพามาวันนี้ค่ะก็เลยมีอาการอย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะคะ เออพอแสนสุขตกมันเขาก็ได้มา รับความอบอุ่นจากแม่จากน้าจากคุณตาที่สวนนะคะเนาะแล้วทีนี้ก็ ไม่ได้เจอกัน1วันก็เลยมีอาการอย่างที่ทุกท่านเห็นเลยค่ะ นะคะ ตรงนี้ต้องใส่เข็มขัดมาให้น้องนางด้วยนะคะแม่ๆเพราะว่า น้องไม่ได้ใส่ชุดนะคะไม่ได้ใส่ชุดนานก็กลัวน้องจะจักจี้บริเวณจุกแร้นะคะไม่ได้รัดแน่นอะไรนะคะใส่เหมือนเราใส่เข็มขัดเลยค่ะแม่ๆ นะคะไม่ให้เขาจัก เฉยๆนะคะ <laughs> ดูร้องล่อกัน <laughs> ใจเย็นๆกอดกันแล้วจับกันแล้วนะคะ บ้านก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ แม่ๆตอนนี้เช้ามากเลยประมาณ6 โมงเช้านะคะ รีบพาน้องนางมาก่อน น้องนิกกลัวแดดจะออกกลัวฝนจะตกค่ะ เลยพาลูกมาสวนก่อนนะคะ โอเค เนี่ย พอเขารู้พอเขา รักกันพอแล้วละกอดกันพอแล้วก็ เขาอยู่ในโหมดปกติหรือเปล่า <laughs> นั่นไงยังเด็กอ้วนยังมีควันหลง <laughs> ไม่คิดว่าเขาจะร้องดังขนาดนี้เหมือนกันนะคะแม่ๆ <laughs> แต่ว่าน้องไม่ได้เจ็บหรือว่าไม่ได้เป็นอะไรนะคะ เขาร้องตอบรับกันเฉยๆนะคะ จะไม่เป็นด้วยกันแบบนี้ทุกเชือกนะคะ จะเป็นกับเชือกที่เขารักเขาเอ็นดูกัน เขารักกันนะคะแม่ๆนะคะ น้องนางทำไมติดน้าโมจังเลยซ้ายมือนะคะ ที่เขากำลังกอดอยู่น้าโมก็เป็นแม่เลี้ยงของน้องนางมาเหมือนกันนะคะ ช่วยกันเลี้ยงมากับคุณนายโดสีค่ะ โอ้ย <laughs> พอหายคิดถึงกันแล้วลูกนะคะถามว่าคุณนายโดสีเขารักลูกไหมเขาก็รักแต่เขาร้องล่อแบบน้าโมเนี่ยเขาทำไม่ค่อยเป็นนะคะ แม่แม่ แต่น้าโมเนี่ยเขาจะสายเลี้ยงหลานอยู่แล้วนะคะ สายแบบว่า support หลานนะคะ นะ แม่แม่จะได้ยินเสียงมาตลอดเสียงช้างเขาร้องล่อกันนะคะ <laughs> เด็กเนาะเด็ก ไม่ได้เจอกันก็มีความคิดถึงให้กันอยู่แล้วนะคะ เพียงแค่พูดไม่ได้เท่านั้นเองค่ะแม่แม่นะคะ เพียงแค่เขาพูดออกมาเป็นคำบอกเราไม่ได้ว่าแม่จ๋าหนูคิดถึงน้านะหนูคิดถึงแม่โมนะคิดถึงแม่โดะนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> แต่ถามว่ารักกันไหมรักกันมากนะคะรักกันมาก โอ้โห นอนอ้อนน้าโมด้วยเหรอคะโอ้น้าโมเขาไม่ไปไหนหรอกลูก ดูน้าโมร้องรอตลอดน้าโมอย่าไปนะคะโอ้ย น้าโมเขาไม่ไปแล้วลูก ความอ้อนนั้นอันดับหนึ่งค่ะตัวอ้วน <laughs> อ้อนเขาเนี่ยอ้อนอันดับหนึ่งนะคะ หอมหอมกันก่อน หอมหอมกันด้วย คุณนายโดสีบ่รู้เรื่องหยังค่ะผู้ใดเฮ็ดอีหยังกันล่ะเนาะ <laughs> เขาทำอะไรกันนะคะทำอะไรกัน บรรยากาศวันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนฝนจะตกค่ะแม่แม่ ที่แรกว่าจะไม่ได้พาน้องนางมาแต่เหมือนน้องนางคิดถึงแม่กับน้าแรงค่ะ ก็เลยพาน้องนางมานะคะ แต่ว่า ดูในพยากรณ์อากาศแล้วเขาก็ว่าไม่ตกนะคะ ก็เลยพาลูกมาค่ะแต่ครึ้มๆอยู่ แต่ก็แดดออกอยู่นะคะไม่รู้จะยังไงวันนี้ <laughs> ไม่รู้จะยังไงนะคะวันนี้ก็เลยถือโอกาสพาน้องนางมาออกเดินเล่นด้วยแล้วกันนะคะ ให้เขารักกันก่อนไม่ได้เจอกันตั้ง1วันค่ะแม่แม่ <laughs> ไม่ได้เจอกันตั้ง1วัน ถ้าพ่อแสนสุขหายตกมันอีกไม่รู้กี่เดือนข้างหน้านะคะ ก็ได้เล่นกับพ่อพ่อรักพ่อเล่นด้วยเหมือนเดิม ไม่รู้ว่าจะรักน้ารักแม่อีกหรือเปล่า <laughs> จะคิดถึงน้าจะคิดถึงแม่หรือเปล่าก็ต้องมารอลุ้นกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้เขาได้รับความรักจากน้าโมจากแม่โดเนี่ยเต็มที่จากคุณตาในเต็มที่ในระหว่างที่พ่อแสนสุขเนี่ยเขาตกมันเนาะเราก็เข้าใจพ่อแสนสุขตกมันนะคะแม่แม่ไม่เป็นไรนะ ไว้พ่อแสนสุขหายเนี่ยน่าจะลืมน้าหรือเปล่าเด็กอ้วน ลืมน้าลืมแม่โดหรือเปล่า ได้ไปเล่นไปเที่ยวกับพ่อจ๋านะคะ ต่อไป <laughs> เดี๋ยวน้องนิกจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะ ไม่รู้ว่าจะ ยังอยากมาที่สวนอีกหรือเปล่านะคะ เพราะว่าอยู่กับพ่อแสนเขาก็มีกิจกรรมของเขาทุกวันอยู่แล้วนะคะ ไปโน่นนี่นั่นอาบน้ำลงสระไปทำงานไปนู่นไปนี่ตลอดนะคะ อยู่กับพ่อแสน พาคุณนายโดสีไปทางนู้นเปล่าวันนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะพาคุณนายโดสีไปอยู่กับคุณตานะคะ วันนี้ ตอนเช้าๆค่ะ อากาศดีดีค่ะแม่แม่เอาอะไรลูก น้องนางไม่ต้องไป น้องนางอยู่นี่แหละลูก ให้แม่โดไปอยู่กับคุณตาก่อนตอนเช้า เดี๋ยวเที่ยงก็มาหากันแล้ว ไม่ได้ไปนานที่ไหนล่ะ เออไปลูกไป แม่โดเขาต้องมีคนนำทางเขาด้วยนะคะ <laughs> เขาจะกินอะไร แม่โดต้องให้ตาอ้วนเนี่ย นำทางไปด้วย เพราะว่า เขาแนมบ่เห็นนะคะ เขาแนมบ่เห็น <laughs> เขาจะกินต้นสับปะรดเขากินตรงนี้แหละเขาไม่ไปไหนหรอก เอา <laughs> ติดตาอ้วนซะงั้น ทางนู้นเขาก็รักกันอยู่สองเชือกนะคะแม่แม่ เออล่อกันทั้งวันแน่นอนตาอ้วน <laughs> ลูกนางกับน้าโมล่อกันทั้งวันแน่นอนค่ะวันนี้ เขาหนีก่อนเนาะคุณนายโดสีเนาะ เออเขาหนีไปก่อนปะ ไปไปไป ไปอยู่กับพ่อใหญ่ดีกว่าหนุนพ่อใหญ่คอยแล้ว ลมก็ดีนะคะแม่แม่ ลมก็ดีวันนี้ ไป อากาศดีดีค่ะ คุณนายโดสีเขาเดินไปเองไม่ได้นะคะแม่แม่เพราะว่า เขาจะหวาดเสียวหวาดกลัวกับทุกอย่างเลยนะคะ ด้วยความที่ดวงตามืดบอดหนึ่งข้างนะคะ ก็เลย จะแบบจะกลัวค่ะ ต้องมีคนจูงตลอดนะคะ โอเค อ้าวสองน้าหลาน ทำอะไรกัน ลูกนาง ยูฮู จะเอ โอเค ตอนนี้แม่นิกเป็นหมาหัวเน่าไปแล้วค่ะ <laughs> เขาได้อยู่กับน้าโมเขาลืมแม่เลยนะ ฮะ โอเค ลืมจริงๆค่ะ หมดรักกันแล้วหรือไร <laughs> น้องนาง ฮัลโหล เอ้ยเอ้ยกุ๊กไก่กุ๊กไก่กุ๊กไก่เขามาทักทายเฉยๆดูไปหลบกับน้าโมค่ะ <laughs> เข้าขากันดีมาก ตอนเช้านี่ไม่ได้อาบน้ำให้ลูกนะคะแม่ๆเพราะว่ายังลมเย็นอยู่ค่ะ นั้น <laughs> ไม่โมโหลูกไม่โมโหโมโหทำไม <laughs> โอ้ยเห็นแต่กุ๊กไก่เห็นไม่ได้เลยอย่าโยนเขานะนั่นไงนั่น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 นางนางนาง no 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 กุ๊กไก่เขามาทักทายเฉยๆนั่นลองไม่ยอมอีกมาฟ้องน้าอีก นั่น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 โอ้โหหยุดเลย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 หยุดเดี๋ยวนี้เลยเออเออ เออ อาละวาดแล้ว <laughs> เอ้ยกุ๊กไก่เขามาทักทายก็ไม่ได้น่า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  เออ <laughs> โอ้ยยังไงฝากแม่ๆกดไลค์กดแชร์ให้อ้วนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ